ครับก็รออยู่หลายวันครับได้สั่งอินเวอร์เตอร์มาใช้งานนะครับ ก็คือเป็นตัวของ TMDA นะครับขนาด 3 กิโลวัตต์นะครับ ก็ตรวจเช็คครับอุปกรณ์ต่างๆว่ามีมาครบหรือเปล่านะครับ ก็ดูครับตัวเครื่องอยู่สภาพดีนะครับ อันนี้ก็มีชุดสายมาให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ในกล่องนี้ก็จะเป็นตัวกันย้อนนะครับ แล้วก็เปิดดูอีกกล่องหนึ่งอันนี้ก็ Wi-Fi นะครับ ก็มีมาครบนะครับ นี่ครับผมก็ได้เอาอินเวอร์เตอร์ครับ มาติดไว้ตรงโซนที่เป็นหลังบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินสายไปนะครับ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็ช่วงนี้ ทำการเซตระบบเพื่อจะดูว่ามันใช้งานได้ปกติดีไหมนะครับ จะมีปัญหาอะไรไหมครับ ซึ่ง แผงตอนนี้ผมก็เอาไว้ที่หลังบ้านนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นหลังคาเลยนะครับไปดูแผงกัน นี่ครับวันนี้เป็นวันที่อากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยครับเนี่ย แผงผมก็เอานอนไว้ตรง หลังบ้านนี่ครับเนี่ยครับนอนไว้อย่างนี้ครับแผงผมก็ขนาด 555 นะครับ 4 แผงนะครับ เป็นการทดลองระบบดูก่อนนะครับ อากาศครับเหมือนฝนจะตกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เครื่องจะผลิตไฟได้กี่วัตต์นะครับ นี่ครับเรามาดูในบ้านกันครับว่าวันนี้ผลิตไฟได้เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ เกือบเกือบ900 วัตต์เลยนะครับโอ้โหได้เยอะนะครับเนี่ยขนาดฝน ฟ้าครึ้มนี่ครับนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ผมคิดว่า ถ้าเกิดคนพอมีความรู้อยู่บ้างครับ ก็มาศึกษาก็สามารถต่อและใช้งานเองได้ครับ ไม่ยากครับ นี่ครับดูครับ อากาศ ภายนอก ฝนลงเม็ดหยิมๆเลยนะครับ ก็ยังผลิตไฟได้ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ